สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราจะมารีวิวหรือโตเต้จะรีวิวรถที่เก่งที่เหมือนเท่ที่สุดในโลกเป็นโมเดลแบบนี้เดี๋ยวนะ ให้ดูชัดๆก่อนแบบนี้ คือข้างหน้าจะเป็นแบบนี้ข้างหลังเป็นแบบนี้ เปิดได้ ข้างๆก็จะเป็น ก็เหมือนกัน วันนี้ เราจะมีรถคันนี้แต่มันจะมีหลายโหมดมันมีจะ Ultra Car Robot Racing แล้วก็ Dog Mode ครั้งแรกเราจะเอา Dog Mode นะ Dog Mode แค่เปลี่ยนจากรถเอา หน้าขึ้นมาก็จะเป็นเหมือน Dog ปั๊บปั๊บทั้งความแล้วมันมี Ultra Dog Mode ด้วยไม่ต้องเสียเวลาไว้ตรงนี้ เราก็จะออกมาจากรถ เท่ไหมล่ะ Ultra Dog มีหัวแล้วมีหัวอย่าอย่าอย่า อย่าสูงเลยโยโยโยแค่แบบนี้แล้วมันก็มีอีกโหมดหนึ่งซึ่งเราต้องเอาเป็นรถก่อนนี่คือ Ultra Car Mode มันก็จะเท่หัว พร้อมที่จะแปลงร่างอันนี้ คือ Racing Mode เท่ไหมล่ะว้าวโอ้ยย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  แบบเมื่อกี้เอาหัวออก วิธีเปิดหัวก็ง่ายๆกับแบบนี้ปุ๊บ กันนะ นี่ ปุ๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บ วิธีเปิดก็ กดตรงสีดำนี้ คนไม่เห็นแบบนี้ ปุ๊บ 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 นี่ แล้วตอนนี้เราแค่ เปิดตรงนี้แล้วก็เข้าไป มัน แล้วมันก็จะกลายเป็น โรโบ โหมด ไม่นะจะเอาเป็นเท่ๆนะ แบบนี้คือแบบเท่ที่เอามาคือแบบนี้มันก็เท่อยู่นะอันนี้จะได้ตั้งชื่อว่า Drone Fighter คือมันนี่ ถ้าเห็นไปในรูปภาพมันจะไม่เหมือนโดรนนะแต่ถ้าเห็นแบบนี้มันจะเหมือนโดรนในความเป็นจริงมันจะเห็นเป็นอย่างนี้ หน้าก็จะเท่อย่างที่บอก ทำไมจะมีโลโก้เหมือน Power V เดี๋ยวก็รอ Attack ก่อนและ Attack โอ้ Attack แล้ว โอเค ตอนนี้เราแค่ต้องหมุนล้อ อีกโหมดหนึ่งนะ มันเหมือนไม่ใช่อีกโหมดหนึ่ง อันนี้จะเป็น Ultra Fire แบบนี้คือแบบนี้ แล้วก็เขาก็จะกดข้างหน้าวันนี้แล้วก็ยิง อันนี้เหมือนมันต้องดึงออกปุ๊บเราแค่วิธีที่แปลงร่างกลับก็ง่ายๆให้มันกลายเป็น dog mode ก่อน เอานี้ลงแล้วให้มันเป็น dog mode ต้องจับตรงนี้นะ แล้วก็ปรับให้มันเป็น dog mode จอจากนั้นเราแค่ต้องเอาตัวหัวกระโปงอันนี้นะ หัวกระโปงตรงนี้นะ ที่เห็นสีขาวไว้นะ มันหนีบกับตัวนี้ตัวนี้ เห็นไหม แล้วก็ต้อง ยับความจริงตัวสีขาวที่มัน shining มันเป็นแบบนี้ ให้มันเป็นแบบนี้ ให้ตัวนี้มันติดกัน มันต่อกัน แล้วเราก็เอาแขนอันนี้ลงเดี๋ยว แขนนี้ลงกด พับไปละ อันนี้ก็ทำนี้ ตัวนี้แล้วก็พับนี้ลง แล้วนี่จะเป็น car mode racing mode และแค่นั้นสำหรับวันนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ตรงข้างบนหรือข้างล่าง ถ้าอยากดูอีกกดข้างล่าง ถ้าไม่อยากดูแล้วกดข้างบน บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ